เอาล่ะสิเกิดอะไรขึ้นช่วงนี้บอลไทยมีแต่ข่าวดีจนอาเซียนยกไทยพัฒนาฟุตบอลได้ถูกทางจนได้รับข่าวดีแบบไม่พักขณะที่เวียดนามเริ่มตื่นหลังมีการพูดถึงทีมชาติไทยในสไตล์ Japan Way ที่อาจจะอันตรายกว่านี้ในอนาคตคืออะไรมาติดตามกันพร้อมเอฟเฟกต์หลัง AFC ประกาศพิจารณาแบนเกมในบ้านของอินโดนีเซียในการแข่งขันฟุตบอลโลกเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงต้องแบนหนักขนาดนี้มีเหตุผลเพิ่มเติมและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ พี่น้องบอลไทย คลิปนี้สนับสนุนโดยเปื้อยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกนเน่พัทเนเก็ตกาโนล่าบาร์ผสมอัลมอนด์ แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกนเน่พัทเนเก็ตกาโนล่าบาร์อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อเองเซเว่นอีเลฟเว่น15 บาทขายแล้วซื้อเลยไปสิไปสิเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่ากลายเป็นช่วงเวลาที่โอ้โหวงการฟุตบอลไทยของเราครับมีข่าวดีเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะไม่ใช่ข่าวดีในเรื่องของแง่ข่าวอย่างเดียวเท่านั้นกับผลการแข่งขันก็ออกมาดีนะครับจนล่าสุดเนี่ยนะครับกลายเป็นที่พูดถึงมากๆเลยนะครับในย่านอาเซียนเนาะพอถ้าพูดกันตรงๆเนี่ยในขณะที่ทีมในย่านอาเซียนเนี่ยผลงานหล่นลงไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเวียดนามหรืออินโด แม้กระทั่งมาเลเซียเนี่ยก็ตกไปเยอะนะครับแต่ทำไมวงการฟุตบอลไทยของเราครับกับ พัฒนาก้าวกระโดดสวนทางทีมอื่นๆแบบเหลือจะเชื่อครับทำให้อาเซียนนะครับออกมาพูดถึงประเด็นของวงการฟุตบอลไทยกันแบบรายวันเลยนับตั้งแต่ที่ทีมชาติไทยกลับมาคว้าแชมป์คิงคัพในรอบ 7 ปีด้วยการเอาชนะคู่แข่งที่แข็งแกร่งกว่าในฟีฟ่าแรงกิ้งอย่างซีเรีย 2-1 เนี่ย เราก็จะเห็นข่าวดีต่อเนื่องนะครับก็คือทีม U17 ที่อุ่นเครื่องมาแล้ว 2 นัดก็ชนะรวดชนะเขมรและที่เป็นฮือฮาเนี่ยก็คือการชนะ UAE 4-2 นะครับจากนั้นนะครับก็ยังมีข่าวอัปเดตสถานการณ์ของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกับการวางโปรแกรมอุ่นเครื่องในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่มีการวางแผนค่อนข้างรัดกุมเนาะ คือมีการการันตีมาจากเลบานอนแล้วล่ะว่าจะมาอุ่นเครื่องนะครับแต่ก็ยังนิ่งนอนใจไม่ได้นะเพราะสถานการณ์ที่เลบานอนเนี่ยเรื่องของสงครามยังเป็นเรื่องที่ยังหาคำตอบไม่ได้เกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับ แต่การออกมา ยื่นหนังสือของเยเมนที่ไม่พร้อมจะอุ่นเครื่องกับไทยเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นการบอกที่เร็วพอสมควรทำให้ไทยเราเนี่ยมีเวลานะครับที่จะ ไปเชิญทีมอื่นๆเข้ามาอุ่นเครื่องในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่านะสถานการณ์ในการหาทีมอุ่นเครื่องค่อนข้างยากแหละเพราะว่า ถ้าจะเอาทีมแกร่งๆในเอเชียตอนนี้เขาติดคัดเลือก ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ3กันหมดนะครับ แล้วก็เมื่อมาพิจารณานะครับกับทีมที่น่าจะมีโอกาสมากที่สุดณวินาทีนี้เนี่ยหลังจากเยเมนขอถอนตัวไปเนี่ยหนึ่งชาติที่มีข่าวสุดๆก็คือเติร์กเมนิสถานนะครับทีมอันดับ142ของโลกซึ่งพวกเขาเองเนี่ยก็เพิ่งจะยกเลิกเกมอุ่นเครื่องกับมอลตามานะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเติร์กเมนิสถานก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าสนใจและก็มีโอกาสจะมาอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยเราในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับเห็นว่าโอ้โหตอนนี้ไทยทำงานเป็นระบบแถมยังมาตอกย้ำนะครับกับกระแสข่าวของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอีกเนาะอดีตกุนซือทีมชาติไทยเนาะที่ล่าสุดได้เข้าไปดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการของลิเวอร์พูลอะคาเดมี่ประเทศไทยนะครับแล้วก็จะมีบทบาทอย่างสูงในการผลักดันนะครับวิถีฟุตบอลแบบลิเวอร์พูล way เข้ามาในประเทศไทยเพิ่มมากยิ่งขึ้นข่าวที่ผมเล่ามาแต่ละตัวเนี่ยล้วนแล้วแต่ถูกรายงานนะครับในสื่อใหญ่ของประเทศในย่านอาเซียนทั้งนั้นนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่า พอข่าวดีมันไหลมาเทมาแบบนี้เนี่ยนะครับหลายฝ่ายเองก็มีการพูดถึงว่า สิ่งสำคัญที่ทำให้บอลไทยได้รับข่าวดีสวนกระแสชาติอื่นๆในย่านอาเซียนเนี่ย ประเด็นหนึ่งก็คือการถูกพูดถึงในแง่ของการพัฒนาฟุตบอลที่มาได้อย่างถูกทางนะครับ1คือ เน้นในเรื่องของลีกอาชีพเป็นหลักลีกอาชีพแข่งขันเดินหน้าไปได้นะครับ แล้ว2นะครับการที่พอลีกอาชีพเดินหน้าแข่งขันได้นะครับตัวกุนซือทีมชาติไทยคนปัจจุบันอย่างมาซาทาดะอิชิเองเนี่ย ก็ไม่ได้ยึดติดเกี่ยวกับผู้เล่นที่จะต้องใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักนะครับเขามีการหมุนเวียนถ่ายเลือดใหม่เอาเจนใหม่เข้ามาจนณปัจจุบันเนี่ยกระแสหนึ่งที่ได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างมากในประเทศไทยนะเคสนี้ก็คือการที่อิชิอิเนี่ยสามารถแก้ปัญหาหนึ่งเรื่องของทีมชาติไทยได้สำเร็จนั่นก็คือการค้นหานะครับกองหลังคู่บารมีของแกได้แล้วนะครับโดยข้อมูลนี้มีการรายงานออกมา ว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับ นับตั้งแต่ที่อิชิเข้ามาเป็นกุนซือทีมชาติไทยที่เขาได้เลือกใช้งานนะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟคู่นะครับตัวจริง3นัดติดนะครับนั่นก็คือคู่หูนรกแตก เอเลียสดอเลาะกับโจนาธานเข็มดีนะครับ รายงานบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยกุนซือญี่ปุ่นเนี่ยเคยใช้ปราการหลังคู่เดิม2นัดติดต่อกันได้แก่เอเลียสกับพรรษาในการแข่งขันเอเชียนคัพ 2023 เกมเจอคีร์กิสถานและก็โอมานแล้วก็พรรษาเหมวิบูลย์กับสุพรรณทองสงในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ2กับเกาหลีใต้ แต่ใน3นัดหลังสุด นับตั้งแต่เกมที่เราบุกไปชนะเวียดนาม2-1 ชนะฟิลิปปินส์3-1 แล้วก็เฉือนชนะซีเรีย2-1เนี่ย ตัวอิชิใช้งาน เอเลียสกับโจนาธานเข็มดีเป็นหลักนะครับก็เลยมีการพูดว่าเฮ้ย ตอนนี้เนี่ยทีมชาติไทยได้ปราการหลังนะครับคู่คนสำคัญแล้วและคาดว่าทั้งคู่เนี่ยจะได้ยืนเป็นแนวรับของทีมชาติไทยเป็นนัดที่4ในเดือนพฤศจิกายนอย่างแน่นอนเห็นไหมพอ หลายๆตำแหน่งมันเริ่มลงล็อกคือวันนี้เราพูดถึงกองหลังเลยนะว่าโอ้โหกองหลังเป็นตำแหน่งที่หายากมากนะครับแต่อิชิก็ใช้เวลาเกือบ1ปีเนาะจนได้กองหลังคู่บุญเข้ามาในทีมชาติไทยแล้วเป็นกองหลังที่ผมว่าคนไทยสบายใจนะคือเป็นสไตล์แบบ ลูกครึ่งยุโรปด้วยกันทั้งคู่นะครับสูงใหญ่เล่นลูกกาอากาศดีนะครับมีจังหวะหนักเบานะครับแล้วก็โอ้โหครบครันเลยทีเดียวก็เป็นอะไรที่แบบ เขาพิถีพิถันนะอิชิก็ต้องยอมรับในแง่ของความคิดการอ่านเกมการวางหมากในการทำงานนะครับจิตวิทยาก็สูงด้วยเนี่ยทุกอย่างมันดูเข้าที่เข้าทางมันดูลงล็อกไปหมดครับก็กลายเป็นประเด็นที่ผมพูดได้เลยนะว่าณปัจจุบันเนี้ยนะครับเราเนี่ยนะครับแฟนฟุตบอลไทยนะถือว่า อยู่ในห้วงเวลาที่ได้เงยหน้านะครับสัมผัส ทีมฟุตบอลที่กำลังจะก้าวไปสู่ความสำเร็จในอนาคตนะครับบอกได้เลยว่าหลังจากจบฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนเนี่ยอาเซียนคัพยังไม่เครียดนะเราจะมาจริงจังกันแบบชัดเจนก็คือโปรแกรมเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกซึ่งก็ต้องบอกเลยว่า สถานการณ์ไม่ง่ายนะเพราะว่ายังไงซะเนี่ยนะครับในการแข่งขันรอบนี้นะครับที่เขาจะแบ่งการแข่งขันออกเป็น6กลุ่มเนี่ยนะครับ จะเล่นแบบเหย้าเยือนด้วยแข่งยาวระยะเวลา1ปีแล้วคัดเอาเฉพาะแชมป์ของแต่ละกลุ่มนะย้ำว่าต้องเป็นแชมป์ของแต่ละกลุ่มเข้ารอบสุดท้ายเนี่ยผมพูดได้เลยนี่จะเป็นบททดสอบเป็นด่านสำคัญและผมยังเชื่อมั่นอยู่นะว่าด้วยเวที่ทีมชาติไทยของเราเนี่ยเริ่มเจอแล้วเริ่มเปลี่ยน mindset อะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้มีแค่ข่าวดีเกี่ยวกับชุดใหญ่หรือแม้กระทั่งของโค้ชซิโก้อย่างเดียวนะครับวันนี้คนดูฟุตบอลระดับเยาวชนยังอินเลยนะครับใน U17 ยังถูกพูดถึงกันอยู่เยอะเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยว U17 ก็จะมีการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่ประเทศไทยเดือนนี้แหละวันที่23เนี่ยนัดแรกนะครับนี่คือ คนไทยที่ได้กลับมาดูบอลแบบมีความสุขอีกครั้งนะครับเป็นอะไรที่มันน่าประทับใจนะครับแล้วก็น่าจะนำมาแชร์นำมาพูดให้คุณผู้ชมฟังนะผมเชื่อว่าคนที่ฟังคลิปคอนเทนต์ตัวนี้ก็รู้สึกสบายใจมากขึ้นเนาะเพราะนับตั้งแต่ที่ ปลายปีที่แล้วนะครับตั้งแต่เราแพ้จีนในบ้านเนี่ยจากนั้นมามันมีแต่ความเครียดกับฟุตบอลมาโดยตลอดนะครับแต่พอค่อยๆปลดล็อกค่อยๆแบบไม่แพ้ไม่หนักมากเจอทีมใหญ่ยังพอฟัดพอเหวี่ยงจนมาถึงวินาทีเนี้ยผมว่าเราแฟนฟุตบอลไทยก็คงจะตั้งหลักได้แล้วและคงจะมุ่งหน้าต่อไปว่าจะก้าวหน้าต่อไปอย่างไรเพราะผมกำลังจะพูดถึงประเด็นหนึ่งที่ตอนนี้ก็กำลังกลายเป็นที่พูดถึงในสื่อของเวียดนามนะครับ เวียดนามเนี่ยล่าสุดเขาได้มีการหยิบยกนะครับข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับทีมชาติไทยของเราโดยตรงแต่ว่าไม่เกี่ยวก็คือทางอ้อมแหละเพราะว่าเวียดนามเนี่ยเขาไป หยิบยกสถิติหนึ่งที่ผมก็ชอบนะในการที่เขานำเสนอข่าวในข้อมูลแบบนี้คือเขาหยิบทีมชาติญี่ปุ่นนะครับในปี 1998 นะครับที่ได้โอกาสไปเล่นฟุตบอลโลกครั้งแรกที่ประเทศฝรั่งเศสมาเปรียบเทียบกับทีมชาติญี่ปุ่นในคศปัจจุบันก็คือ 2024 สิ่งที่เกิดขึ้นคือความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับ ทีมชาติญี่ปุ่นในปี 1998 เนี่ย ไม่มีผู้เล่นออกไปเล่นณต่างประเทศเลยณวินาทีนั้นนะครับ ล้วนแล้วแต่เล่นอยู่ในเจลีกของญี่ปุ่น แต่ถ้ามาดูทีมชาติญี่ปุ่นในยุคปัจจุบันเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่าไม่มีผู้เล่นในเจลีกเลยใน line up 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับก็อาจจะมีจากเจลีกติดบ้างแต่เป็นตัวสำรองนะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเล่นอยู่ในลีกเยอรมันอังกฤษเบลเยียมอิตาลีก็มีฝรั่งเศสก็มีนะครับแล้วก็เนเธอร์แลนด์ก็มีนะครับเวียดนามเองเนี่ยพอเห็นกราฟนี้เนี่ย เขาก็คงรู้สึกได้แหละผมเข้าไปอ่านในคอมเมนต์เขาบอกว่าเฮ้ย มันดูทำแม่งทำแม่งนะ หรือว่านี่มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยที่วันนี้ ใช้ Japan Way นะครับในการเดินหมากนะครับแล้วก็เจอคนที่ใช่เคมีตรงกันเนี่ยลองดูทีมชาติไทยนะปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่ามีส่วนผสมที่ลงตัวนะคือไม่ได้มีนักเตะแค่ในไทยลีกอย่างเดียวเท่านั้น ยังมีนักเตะพลังจากต่างแดนที่ไปค้าแข้งอย่างศุภณัฏฐ์เหมือนตาที่คนเวียดนามเขาเรียกว่าอัจฉริยะนะครับมีชนาธิป สรงกระสินธ์ที่มีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับมีนิโคลัสมิเคลสันมี เอกนิษฐ์ปัญญานะครับซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นขุมกำลังสำคัญที่ทำให้ทีมชาติไทยแข็งแกร่งณปัจจุบันครับก็เลยกลายเป็นที่พูดถึงมากซึ่งอันนี้ผมชอบนะเวลาที่เขาการเปรียบเทียบขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยทำให้เราเนี่ยได้เห็นเหมือนกันว่าฟุตบอลไทยของเราวันนี้เนี่ยจากยุคก่อนหน้านี้ที่เน้นใช้นักเตะในไทยลีกเป็นหลักวันนี้ เราเริ่มแล้วก็มีพัฒนาการขึ้นมามีนักเตะจากไทยไปค้าแข้งเจลีกเข้ามาเป็นกำลังหลักแต่วันนี้ถ้าใครสัมผัสได้จริงๆ ความก้าวกระโดดของวงการฟุตบอลไทยคือเริ่มมีผู้เล่นไปเล่นในยุโรปแล้วก็กลับมาช่วยทีมชาติไทยเราได้จริงๆนะครับนี่คือสิ่งที่มัน น่าประทับใจนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปคืออย่างที่อาเซียนเขายกไทยว่าเราพัฒนามาถูกทางอาจจะไม่ได้เร่งรีบเหมือนอินโดนีเซียนะครับที่พยายามจะไปให้ได้ลงทุนทุ่มเม็ดเงินแต่เราค่อยๆใส่ค่อยๆพัฒนามันก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่งแง่มุมที่ดีมากๆเลยทำให้เราเห็นภาพของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราได้ชัดเจนนะครับแล้วก็มาปิดท้ายกับข่าวนี้กันหน่อยนะครับข่าวของอินโดนีเซียนะผมเล่าไปแล้วอินโดนีเซียเจอ เอเอฟซี หมายหัว แล้วก็มีการเปิดโต๊ะพิจารณาเรื่องของการที่อาจจะต้องไปใช้สนามกลางนะครับคือแบนเกมในบ้านของอินโดหลังมีปัญหากับบาเรนนะครับแล้วก็บาเรนยื่นหนังสือไปกลัวจะไม่ปลอดภัยอะไรทำนองนี้นะครับ คือประเด็นหนึ่งที่ผมได้ยินเหมือนกันนะครับแล้วก็สื่อในอาเซียนก็ตีกันเยอะก็คือตีข่าวนะไม่ได้ตีกันนะคือตอนนี้อินโดเขาก็ตีกับ เอเอฟซี บ่นฟีฟ่าว่าบาเรนนะครับว่า เอเอฟซี เป็นอาหรับฟุตบอล comedy อะไรเงี้ยคือแบบโอ้โหลากยาวคือดราม่าไปหมดนะครับแต่ประเด็นหนึ่งที่ ผมว่ามันน่าสนใจก็คือ เรื่องของการโจมตีนะครับกัน ในสังคมโซเชียลมีเดียเรื่องนี้อาจจะไม่ค่อยมีคนพูดถึงเยอะนะแต่เอาตรงๆเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะ คือถ้าใครได้ติดตามวงการฟุตบอลในระดับโลกดีๆเนี่ยเรื่องของการ ความคิดเห็นไม่ตรงกันในสนามนอกสนามเนี่ยมันจบง่ายนะครับแต่ไอ้เรื่องที่มีการออกมาใช้โซเชียลเป็นพื้นที่ในการโจมตีเนี่ย ผมว่าอินโดเป็นหนึ่งในชาติที่เล่นเรื่องนี้หนักมากนะครับและผมก็มองว่า เอเอฟซี เองก็เริ่มจะรู้สึกแล้วว่าไอ้ในสนามไม่เท่าไหร่ในสนามทะเลาะกันเดี๋ยวก็เคลียร์กันได้แต่นอกสนามนี่สิการใส่ร้ายป้ายสีการทำภาพอย่างงู้นอย่างนี้การทำให้เกิดความเกลียดชัง มันอาจจะเป็นมูลเหตุสำคัญแม้ว่าอินโดนีเซียเองเนี่ยจะพยายามออกบอกว่าปลอดภัยเราดูแลความปลอดภัยได้มาเล่นได้เลยอะไรเงี้ยแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าองค์กรระดับเอเชียหรือองค์กรระดับโลกอ่ะเขาไม่นิ่งนอนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้แน่ๆนะครับเพราะว่าการจะหยุด กระแสในโซเชียลเนี่ย มันหยุดยากแล้ววันนี้มันจุดติดไปแล้วถ้ามันเกิดอาการผิดพลาดนิดเดียวเนี่ยแล้วเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นเนี่ยอันนี้จะกลายเป็นสิ่งที่ไม่น่าจดจำนะครับก็มาติดตามแล้วกันว่า เอเอฟซี เขาไม่ได้ตัดสินใจคนเดียวนะเห็นข่าวเขาตัดสินใจกับฟีฟ่าเลยว่าจะเอายังไงเกี่ยวกับเคสนี้แล้วก็ แม้ว่าจะมีแฟนอินโดว่าโหแข่งตั้งแต่มีนาคมปีหน้าทำไมต้องรีบนะครับก็อย่างที่บอกว่าบางทีบางครั้งเนี่ยการลงโทษแบนมันก็เหมือนเป็นการตัดไม้ข่มนามทำไปก่อนนะครับเผื่อจะดีขึ้นอะไรทำนองนี้นะครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้รวมไปถึงอาเซียนอัปเดตด้วยนะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจ ให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ คลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ